มาชมพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เป็นสถานที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูป ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ เด่นสง่าที่มีขนาดใหญ่หน้าตักกว้าง 9 เมตร สูง 13.5 เมตร บริเวณโดยรอบมีพระพุทธรูปจำนวน 1,250 องค์ ที่ล้อมรอบพระหน้าตักกว้าง 9 เมตรอยู่นะครับ ขนาดพระพุทธรูปจำนวน 1,250 องค์นี้จะมีขนาดหน้าตัก 90 เซนติเมตร แสดงถึงวันจตุรงคสันนิบาต หรือการชุมนุมใหญ่ในวันมาฆบูชานะครับ พุทธอุทยานนี้สร้างขึ้นในโอกาส พุทธชยันตีครบ 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายในสวนพุทธชยันตี เป็นพื้นที่ล้อมด้วยภูเขานะครับ ล้อมด้วยภูเขา สวยงามมากบรรยากาศร่มรื่น ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนานะครับ ดังนั้นการสร้างพุทธอุทยานนี้เพื่อรำลึกถึงวันมาฆบูชา ที่มีพระสงฆ์ 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ยิ่งใหญ่และสวยงามมาก ในวันสำคัญทางศาสนา จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ เป็นการเวียนเทียนและการปฏิบัติธรรม มีโอกาสนะครับแวะมาชมมาเที่ยว ขอบคุณที่รับชมช่องอวดของขลังชาแนล